อันบีบีอีเอเขาเพิ่งมาเฮ็ดอันนี้เฮานี่ล่ะนี่
โอ้เออขายขายเอาเข้าทิมเลยหัน
เออ
เอาทิมในรังเขาเลย
กองกองกองเป่า
เออ แม่น อันรังซุ้มยาวๆเขาก็เอาไว้ถ้าใส่ก่อน หาได้มีแนวใส่
บ่อันของซอเขาบ่ออกมาดอก
มันยัง มันยังเก็บเป็นนะนั่น อันนี้ไว้ทั้งเฮียนเขาด้วยยาย
นะ
อันนี้ไว้ทั้งเฮียนเขาไว้ในห้องอัน
ไปไว้ใน
อืม
ไปคน ฮะไว้ในห้องบ่
แม่น
เอาไว้ใต้บันได
โอ้แตกพอดี
ไว้ใต้บันไดบ่
มันถ้าได้มันสักแล้วดิ เอาไปไว้อัน เออห้องนี่แหละเอาไว้ห้องอันกระจกเขานี่ก่อน ก่อนจกรองเท้าไอ้แอนนะ จังสิเปลี่ยนถุงให้ที่จริงนะมันเอาไว้สั้น ผ่าเขานะ ของคนหน่อยก็ได้ ไว้ ไว้ห้องเล็กหน่อยสมมติว่าเจ้านี่มาซักเจ้านี่เปลี่ยนเปลี่ยนคือสีนี่สีนี่ไปเรื่อยๆซุมื้อเห็นไหม เออกะว่าสองสามมือเขาซักเขาก็เอาสีนี่ไปพับไปปูแทนมันหลาย ผ้า ผ้าอันนั้นบ่ฮู้ว่าอัน เพิ่นเอาไว้ใส่ ผ้าปูที่นอน
ไปที่นู่น
อันนี้ไปไว้ห้องพูดแหละเดี๋ยวหาขึ้นอีกก่อน
ที่มันก็สิเล่นน้ำนะ
เห็นบ่ เจ เจ้าวินข่อยบ่ ขนของขนของมาจากบ้านหลังพุ่นแล้วมากองไว้นี่มาแยกออกบัดนี้ของซ้อของ ย้ายของหยังอีกบัดนี้ นี่เลยไม่แขนยายบีเจ้าไปแขนผ้า คนรอแนวมันทอละน้ออาย น้องอายหรือทางใจอายเหินห่าง สั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่าง เราอยู่ผู้เดียว เคี้ยวเคี้ยว ใจสะแบงกำลังเค็ม อันใดที่ข่อยเก็บขึ้นมาข่อยก็จำได้อันไหนข่อยบ่ได้เก็บข่อยก็บ่รู้ว่าอิหยังแน่แล้ว บัดนี้ อันอันอันนึงอันนึงอยู่ไสอันนี้
ไหน
มึงจะปรากฏเห็นบ่อันนี้อันนึงอยู่อยู่ห้องคุณ
อันนึง ผมก็บ่เห็นเด้ผมบ่ได้เก็บ
อ่าข่อยเอาไปไว้ในห้องคุณบ่
อันนี้อัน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 นี้อยู่ทั้งห้องสอบแม่นบ่ เออก็เห็นแต่อันนี้อันอันเจ้านั่นก็บ่เห็น มีสองอันคุณบอก
โอ้อันเนี้ยนาฬิกาวัดชั่งน้ำหนักจ้านัวปันพูดแล้ว
คือซ้ำบ้า
เออไปไว้พูดน้ำกัน
จ้าจ้าจ้าเอาไปแล้วหนูบ้านป่าหมอ
เออ
สั่งได้ปะปัน
ได้
นี่เราจะป่านกันนะคะ
เมื่อคืนตัวเขากินไหมไหม
เราบ้านเป็นป่าหมอซื้อ
ซ้ำ มันยังหลายอันเลย
เออ
ทุกนี่ต้องล้างซะก่อนจังเสียวเก็บเขาได้แล้วเอาไว้นี่ก่อน นี่ลานี่เอาย้อง
จ้า ทุเรียนมันเปลี่ยนเลย
ย้องเอานี่ไปนี่เอา
จ้าเรียนมันเปลี่ยนเลย
เนี่ย
สั่งน้ำหนัก
เอา หา เจียงจะป่าไหม ไม่ทำนะ
เอา เอาแม่แต่เราใส่เราคือโทษ
แม่ร้านไหนบอก
จังเลย
เอาไปใส่เอาไปเอาแก้ตั้งตัวเอากีฬาตานี่ก่อนเอาตาเอาแก้กันนี่ก่อน
เอาแต่ตัวแล้วมีคนออก ต้องที่หาเรื่องแสงขาดน้ำหนักขาด
ห้าสิบสอง
หาสิบสองนาที
ขาดกำลังขาดช่วงกินหลายๆ
เดี๋ยวตานี่ป่า
หา
ขึ้น
ข้างก็
สิบสอง
ดิ
ยังอยู่
อยู่
ขึ้นหรือลงนี่
ขึ้น
ไอ้กินอะไรก็ตัวจะหกสิบสอง
ที่หา ตะกี้หาสิบ
แล้วก็คอยอีกแล้วก็คอยที่เก้า
แม่นี่
ก็ได้ตัวหกสิบ
หกสิบสอง
หกสิบสองไหม
เออ
แล้วก็คอยอีก
นักของไง
นี่ตะไคร้จะลองไม่ดี
ฮะ
นี่ตะไคร้
ที่
รวมกันฮะ
นั่นละไปดิ มันก็พอแล้วไปดิเที่ยขยะออกไปไว้หน้าบ้าน เก็บคืนอันที่พระเจ้าที่เอาเนี่ยดอกไม้นี่
เหมือนเราใส่ได้เอาไปถึง
เมื่อนี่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 ที่เอาเขา นี่จะเอากลับบ้าน กองเนี่ย
เอาตู้ไปได้กัน
ไปละนี่ นี่เอาไปเอา ก็ไปข้างใจว่า มึงนี้ ได้อีกเรื่องบ่ บ่ เบา มีตุ๊กตาเก็บไว้นี่ มีตุ๊กตาที่นี่ไปไว้ใต้ ไปบันไดนะไม่ดี
ไปที่บันไดค่ะ
แต่ว่า
เอาดิอันนี้กระเบียนเต็ม
เอาละเอาไว้นี่ก็ได้ เอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวสิห้ามเมียบ้านก็ต้องสิเอา
ต้องไปมองนะ
แม่น ที่พูดมันสิบ่อ้างเงี้ยเขา ที่เห็นสิอ้างเงี้ยเพิ่น
ไปย้ำเนี้ยกับคนไปโหลด
แม่น
ปานางโทรศัพท์สิเหยียบได้หันเอา
ไหนล่ะอันนี้กล้องเป้าบ่
จ้ะ
เออ ไอ้บีจะสิว
เอาไว้ข้างในนั่นเนาะป้าเนาะ
แม่เนี่ยไม่กินละ
คอยออกมาขัดแต่ละน้อยอ่ะ
เอา
ถุงดำบ่ได้ใส่เลย
เอาอย่างเงี้ยแต่งงานเดี๋ยวไม่ว่างเสือ
ยัง เป็นยัง
อะไรป่วย
มาโอ้
เอาอันนี้ดิ
โอ้มาป้าก็มีดิ
โอ้แก่ง
ฮะแก่
โอ้
แก่มาไป
แต่บ่ดีนะอีป้านางเป็นเม็ด
เนี่ย
น้องของอะไร
เฮ้ยเอาให้นั่นซะ
ดีขึ้นยัง
มองหัวใจอยู่นะออกงาน
ดีอย่างนี้ยังหยอด
เออเออค่ะ
แต่นี้ ทำไง
อันนี้ก็มี ปออะไรเนี่ย
ตาตอนนี้ก็ไป
ตาก็ไม่มี
ปูนั่งเลยเออ ไหลไปนั่งตัด
เออถึงลง เดี๋ยวทำกัน
ตามหาตัดอยู่จะเมื่อนั่นเห็นบ่ เอานี่อันเป็นรถ
มันปลูกกับเบี้ยกันได้ค่ะมันบ่
เออต้องสิกบเลี้ยงแพงปานใด ตัดที่ได้
เนี่ย
มึงเจ้ารับจัดงานแต่งบ่
นะ
มาถอนเขานี่ให้แม่ป้ายังแม่ป้าสิมาค้นหาเอาทีละอันสองอัน
อันนั้นตุ๊กตา
อืม
แต่มันเยอะ
ศาสตร์นี่ก็ซื้อว่างบุญมันซ้ำสูงงานซ้ำสูงมัน นี่นี่ ค่อยจะใส่งานพอดีเลยเห็นบ่ มีเกียวมือจะไปติดน้ำอุ่นไม่มีเลยเป็น มือเป็นคน